ฟิล โฟเดนต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งทำให้เขาพลาดลงสนามในเกมกับทีมชาติอังกฤษในช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้เขาพลาดช่วยทัพเรือใบสีฟ้าในเกมพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศทั้ง2แมตช์สำหรับตอนนี้ทีมของคุณครูเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้รับข่าวดีเมื่ออาการของดาวเตะวัย 22 ปีเริ่มดีวันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เขาอาจหายทันกลับมาช่วยต้นสังกัดในแมตช์สำคัญรับมืออาร์เซนอลปลายเดือนเมษายนนี้ ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยในแชมป์ลีกเขารั้งอยู่ในอันดับ 2 โดยมี 67 คะแนนตามหลังทีมของอาร์เตต้า 6 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 1 เกมขณะที่ FA ครับก็จะลุรอบตัดเชือกดวลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและแชมเปี้ยนลีกปะทะกับบาเยิร์นมิวนิกรอบ 8 ทีมสุดท้าย